อิ่มแล้วนะครับ พูดไม่ค่อยออก <laughs> ยังจุกอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ อาหารเที่ยงนะครับสำหรับเจ้าของแปลงนะครับ ส้มตำอร่อยครับ <laughs> ตำพริกนะครับ อร่อยมากๆ เหงื่อแตกเลยนะครับ ก็ ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับในการทำโคกหนองนาโมเดลนะครับ เพราะพวกเราเนี่ยจะเป็น คนเปลี่ยนโลก นะครับ เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้มันเดือนธันวาคม ใช่ไหมครับ มันเป็นฤดูหนาวใช่ไหมครับ พวกเราหนาวกันไหมครับ ไม่หนาวเลยใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะเจอสภาพแวดล้อมแบบนี้ไปข้างหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันที่จะเปลี่ยนแปลงโลก ไม่ช่วยกันที่จะ บำรุงรักษาโลกนะครับ เราจะคิดแต่เพียงว่าเราจะหาเงินอย่างเดียวนะครับ โดยที่ไม่ได้สนใจอะไรกับสภาพแวดล้อมของโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไป สุดท้ายแล้วสักวันหนึ่งถ้าเกิดพวกเรารวยไปแล้วเนี่ย รวยแล้วมันได้ประโยชน์อะไรในเมื่อเราอยู่บนโลกนี้ไม่ได้แล้ว นะครับ ก็ มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน แต่ว่าโลกมันอยู่ไม่ได้แล้ว มันร้อนแล้วก็มันไหม้ไปทุกวัน ตอนนี้ทุกวันนี้เดินหน้าหนาวแม้กระทั่งหน้าหนาวยังเดินออกไปตากแดดไม่ได้เลยนะครับ คิดถึงสมัยตอนที่ พวกเราเป็นเด็กๆใช่ไหมครับ เรียนหนังสือนี่ครูต้องพาออกไปตากแดดกลางแจ้งนะครับ เพราะว่ามันหนาวมากนะครับ แต่สมัยนี้ หน้าหนาวนี่เราต้องรีบหลบแดด นะครับ มันอยู่ไม่ได้ แล้วก็ มันสภาพแวดล้อมมันแสดงให้เห็นแล้วว่าหน้าหนาวมันจะหายไปแน่นอนนะครับ สิ่งที่ผมกังวลเนี่ยผมไม่ได้กังวลว่าหน้าหนาวมันจะหายไป แต่สิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดก็คือผมกลัวว่าหน้าฝนมันจะหายไป นะครับ เพราะทุกวันนี้ หน้าฝนมันทำพฤติกรรมเหมือนหน้าหนาวแล้วมันมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นแบบมาบ้างไม่มาบ้าง สุดท้ายแล้วมันก็แทบจะไม่มีหน้าหนาวให้เราเห็นแล้วนะครับ ซึ่ง ทุกวันนี้ ระดับอัตราการละลายของน้ำแข็งขั้วโลกเหนือเนี่ยมันละลายเร็วมาก เร็วขึ้นกว่าเดิมมาก นักวิทยาศาสตร์นะครับ เขาบอกว่า อีก 7 ปีข้างหน้านะครับ ถ้าเราทุกคนบนโลกนี้ ไม่พยายามเปลี่ยนแปลงรักษาสภาพแวดล้อม รักษาสภาพภูมิอากาศเอาไว้เนี่ยนะครับ อีก 7 ปีข้างหน้าโลกจะเดินเข้าไปสู่จุดที่เรียกว่า no point of return นะครับ ก็คือจุดที่ไม่สามารถหวนกลับคืนมาได้ นั่นหมายความว่าอีก 7 ปีข้างหน้าถ้าพวกเราทุกคนบนโลกไม่ช่วยกันนะครับ ลดภาวะเรือนกระจกลงก็คือ ต่อไป 7 ปีข้างหน้าเนี้ย นะครับ หลังจาก 7 ปีไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นสภาพที่เรียกว่าต่อให้เราทำอะไร ก็ตาม โลกก็จะไม่กลับคืนมาเหมือนเดิมแล้ว ก็คือมันจะเดินไปสู่ความเลวร้ายไปเรื่อยๆไปข้างหน้าเรื่อยๆ อย่างที่เราเห็นเนี่ย อย่างที่เราเห็นว่าโลกร้อนใช่ไหมครับมันก็จะร้อนแบบร้อนไปหน้าเรื่อยๆไปหน้าไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะเห็นมหันตภัยต่างๆมันเกิดขึ้นทั้ง อุทกภัยนะครับน้ำท่วมวาตภัยอะไรเนี่ยนะครับไฟป่าอะไรเนี่ยจะเกิดขึ้นเยอะมากเรื่อยๆแล้วก็ สังเกตไหมเวลาเราดูข่าวทีวีตอนนี้ทุกวันนี้เราจะเห็นอะไร แผ่นดินไหวใช่ไหมประเทศนู้นประเทศนี้แผ่นดินไหวเยอะมากนะครับเนี่ยมหันตภัยพวกนี้มันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ไอ้โควิด -19 เนี่ยแค่ ซอฟๆก็คือส่งสัญญาณเตือนมาให้พวกเราแล้วว่า โรคระบาดเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโควิด -19 นี่แค่สัญญาณเตือนเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง นี่แค่สัญญาณเตือนเล็กๆน้อยๆเป็นไงครับพวกเราเดือดร้อนไหม <laughs> เดือดร้อนมากๆแต่ว่าคนที่อยู่ในโคกหนองนารอดไหมโควิด -19 รอดใช่ไหมครับข้าวปลาอาหารเราอุดมสมบูรณ์แล้วเราไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหมเรามีของกินอยู่เนี่ย นะครับเราไม่ติดต่อกับใครน้อยๆอ่ะ เราก็ได้พื้นที่ป่าประมาณ5ไร่แล้วใช่ไหมครับ ยังไม่ได้เลยก็3ไร่อ่ะ ถ้าปลูก100ไร่ก็ได้ไปแล้ว30ไร่ถ้าทุกคนในประเทศไทยทำโคกหนองนาหมดเลยคิดดูว่า ต้นไม้จะได้เยอะแค่ไหนนะครับแล้วก็ น้ำจะเก็บได้เยอะแค่ไหนถ้าทุกคนทำโคกหนองนาหมดเลย คนที่มีที่ทำโคกหนองนาหมดเลย น้ำทุกเขื่อนรวมกันในประเทศไทยเนี่ย จะสู้น้ำที่เก็บ ไว้ในโคกหนองนาเนี่ยไม่ได้เลยนะครับน้ำที่เก็บไว้ในโคกหนองนาจะเยอะกว่าทุกเขื่อนรวมกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์อันมหาศาลของโคกหนองนาซึ่ง มันก็มาจากเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ 10เนี่ยเอามาต่อยอดเป็นการปฏิบัติในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดลนะครับซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 10เนี่ยให้ความสำคัญมากแล้วก็ให้จิตอาสา 904 เนี่ยไปสอนพวก นักโทษที่อยู่ในเรือนจำที่จะกำลังจะออกจากเรือนจำให้พวกนี้ทำโคกหนองนานะครับจะเห็นว่าตอนนี้ทุกเรือนจำเขามีโคกหนองนาเป็นของตัวเองนะครับไปเรือนจำไหนจะมีหมดเลยผมนี่เข้ามาหมดทุกเรือนจำแล้วในบุรีรัมย์เนี่ยเข้าไปสอนนี่ก็ เรือนจำบุรีรัมย์ก็ไปแล้วนางรองก็ไปแล้วโคกมะตูมก็ไปแล้วนะครับก็เขามีโคกหนองนาของเขาก็สอนนักโทษซึ่งเป็น พระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 10นะครับก็อยากให้ เห็นว่าเกษตรกรมีความยั่งยืนแล้วก็อยากให้คนที่จะออกจาก เรือนจำเนี่ยไปประกอบอาชีพที่ดีนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยช่วยกันนะครับช่วยกันขยายเครือข่ายโคกหนองนาออกไปเยอะเพื่อที่เราจะได้พื้นที่ป่านะครับสิ่งที่อยากได้ก็คือพื้นที่ป่าสิ่งที่ได้ตามมาก็คือความยั่งยืนนะครับข้าวปลาอาหารมัน มันก็จะได้ตามมา ถ้าวันใดมันเกิดวิกฤตขึ้นมานะคนที่อยู่ในโคกหนองนารอดก่อนอันดับแรกนะครับพวกเรามีอยู่มีกิน คือไม่ต้องใช้เงินก็ได้ก็อยู่รอด คือ เมื่อถึงวันนั้นอ่ะที่เกิดวิกฤตจริงๆเนี่ยสักวันหนึ่งอ่ะที่มาถึงอ่ะ ถึงตอนนั้นเงินจะไม่มีประโยชน์จะใช้อะไรไม่ได้นะครับ เงินทองก็เป็นแค่ของมายาข้าวปลาสิของจริง นี่คือสโลแกนของโคกหนองนาของพวกเราครับ ขอบคุณทุกคนครับ